ครับวันนี้เรา <coughs> จะอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ ระบบอันนี้เป็นโรงเรือน EVAP ที่พร้อมที่จะเอาไก่มาเลี้ยงนะครับ ไก่จะพร้อมเอามาเลี้ยงในอีก 2 สัปดาห์นะครับ เราจะมีการ test ระบบทั้งหมด อันนี้เป็นโรงเรือนระบบ EVAP นะครับ ถ้าท่านเห็นก็จะมีตัว มี temp นะครับ ตัววัดอุณหภูมิและความชื้นเนี่ย1 2แล้วข้างหน้าตรงนี้อีก1จุดนะครับ เป็น3 4นะครับ5แล้วก็6ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็7 8ข้างบนนะครับ9แล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งข้างหลังเพื่อวัดอุณหภูมิข้างนอกอีกตัวหนึ่งรวมเป็น10ตัวนะครับ อันนี้จะประกอบไปด้วยพัดลม2ตัวนะครับ ก็คือพัดลมตัวที่1กับพัดลมตัวที่2นะครับ ที่ต้องใช้2ตัวเพราะว่าบางครั้งเวลาทำงานมันอาจจะทำงานได้ไม่มีตัวหนึ่งเสียอีกตัวหนึ่งจะได้ทำงานทดแทนหรือนะครับ ความร้อนสูงเกินไปเราจะได้ทำงานได้พร้อมกันนะครับ เราจะมีระบบควบคุมนะครับ อันนี้เป็นของควบคุม ของควบคุมก็จะมีตัว thermistor นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ว่าภายในของโรงเรือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะใช้ในการควบคุมตัวนี้ก็จะมีอุณหภูมิตัวนี้วัดได้ 30.6 นะครับ พัดลมนะครับทำงาน 2 ตัวก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ในการทำงานตัวที่ 1 กับตัวที่2นะครับ ตัวนี้ปิดนะครับก็คือ 0 ตัวนี้เปิดเต็มกำลังคือที่ 50 นะครับ เราต้องเอา 50 คูณ 2 ก็คือ 100% ถ้าเกิดต้องการ 80% ก็คือ 40 คูณ 2 นะครับ อันนี้เราสามารถจะลดหรือเพิ่มนะครับ ความเร็วลมได้นะครับ อันนี้ก็จะมีกล่อง VBox นะครับที่ต่อกับ Wi-Fi นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนก็เป็นเครือข่าย LoRaWAN และออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวทำงานก็คือมีปั๊มนะครับ มีปั๊มนะครับ มีมอเตอร์ 1 มอเตอร์ 2 มอเตอร์ 3 ปั๊มเนี่ยใช้ในการ control ตัว น้ำที่มาไหลผ่านนะครับ ระบบ EVAP นะครับ ระบบ EVAP เราจะมีด้วยกัน2แผงนะครับ คือแผงนี้นะครับ แผงที่1นะครับ จริงๆแผงนี้มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะดูดน้ำนะครับขึ้นไปนะครับ แล้วก็แผงที่2นะครับ คือแผงนี้นะครับ เวลาทำงานคู่กันทั้ง2แผงนะครับทำให้เราได้รับลมเย็นเนี่ยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นพัดลมก็มีหน้าที่ในการดูดนะครับ เอาอากาศนะครับออกไปข้างนอก เพื่อบังคับให้อากาศวิ่ง flow ผ่านตัว EVAP นะครับทำให้อุณหภูมิตรงนี้นะครับ จะต่ำกว่าอุณหภูมิข้างนอกอย่างชัดเจนนะครับ อย่างนี้ก็คือ 30.4 นะครับ ปั๊มเราก็จะทำงานควบคุมผ่านกล่อง control แล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่ปุ่มปิดเปิดฉุกเฉินนะครับ M1 M2 M3 ก็จะเป็นตัวเคลื่อนไหวนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ มาวิ่งนะครับ มอเตอร์ที่1 2 แล้วก็ 3 ตามลำดับนะครับ เพื่อให้เวลาไก่เนี่ยนะครับ เวลาเลี้ยงไก่เข้ามาเนี่ยนะครับ ไก่ก็สามารถที่จะ ก็เรียกว่าเวลามีขี้ไก่ออกมาเนี่ยมันก็สามารถจะไปทิ้งนะครับ ในรางได้นะครับ ราง1รางบนนะครับ ราง2แล้วก็รางที่3นะครับ แล้วมีรถเข็นเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะมีตัวบันไดนะครับ ไว้สำหรับให้อาหารไก่นะครับ ไก่ก็จะถูกให้อาหารในรางสี เหลืองนะครับ ทีนี้ตัว น้ำนะครับ ระบบน้ำเนี่ยเราจะเป็นระบบน้ำที่ใช้หัวฉีดนะครับ ถ้าสังเกตเราจิ้มทีนึงเนี่ยก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีน้ำออกมาเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นไก่ก็จะสามารถที่จะกินน้ำได้โดยการใช้ตัวนี้มาจิกนะครับ แล้วก็เรามีการเดินท่อนะครับ น้ำตัวนี้ก็จะผ่านการกรองนะครับ จากถังน้ำข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรางใส่อาหารของไก่นะครับ ซึ่งถ้าเอาไก่มาเลี้ยงก็จะทำให้มันสามารถทำงานได้นะครับ ในโรงเรือนนี้ก็จะมีกล้องนะครับ ติดไว้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ กล้องแรกก็จะเป็นกล้องที่อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะมองนะครับ ในมุมเดียวกันก็คือเราจะมองเห็นไก่ทั้งเล้า อีกกล้องหนึ่งคือกล้องข้างบนเห็นไหมครับ กล้องข้างบน ก็จะใช้ในการมองภาพจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนกล้องซ้ายขวาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ในการมองนะครับ ภาพที่เป็นการทำงานของตัวพัดลมนะครับ ส่วนกล้องอีกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ในการมองการทำงานของภาพของระบบ EVAP ทั้ง 2 จุดนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเวลาเราเดินเครื่องควบคุมนะครับ ตัวระบบฟาร์มไก่แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ เข้าไป Connect นะครับ อันนี้เราก็จะมีตัวรีเลย์ในการปิดเปิดตัวปั๊มนะครับทำงานแทนแล้วก็มีการเขียน PLC นะครับ ควบคุมตัวอุปกรณ์นะครับ ผ่านทางรีโมททางด้านซอฟต์แวร์เราเขียนเป็นซอฟต์แวร์ให้แต่ละฟาร์มนะครับ หรือตัวเองเนี่ยใช้งานได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับ ในขณะนี้ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 30.1 นะครับ เพราะฉะนั้นการเดินพัดลมเพียงตัวเดียวและระบบ EVAP ปกติก็เอาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ